ผมอันนี้ผมบังท่านมาดูพริกหยวกครับที่เ็าฉีดโสมแดงบวกอะมิโนครับเนี่ยออก็ปต้นเลยครับนี่เก็บไปแล้วนะครับแต่นี้มันรุ่นนี้ยังเก็บไม่ได้ครับยังเล็กอยู่ครับเนี่ยครับโอ้โหสุดยอดไหมครับหลงมากๆครับดูครับโอ้โหลูก ต้นทั้งต้นครับใบครับแม็ดแม็ดทั้งอันครับโน่นนะครับอยาวเอาไปโน่นเลยครับทุกต้นครับดอกหมดครับอันนี้ก็เก็บมานานแล้วนะครับพิกส่วนนี้ครับผมเนี่ยครับผล่วงของสสมแดงพลิกบกอมิโนครับไม่ลองไม่รู้ครับครับผมต้องขอขอบคุณบริษัทโซลิน่าเน็ตเวิร์ที่ผลิตโสมแดงและอามิโน เพื่อเกษตรกร,กรตัวจริงครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพลิกชีวิตเกษตรกร,กรครับสวัสดีครับ